สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับช่องโชคดีดอน ยูทูป นำสาระดีๆสู่ท่านผู้ชมครับพบกับท่านผู้ชมวันนี้ตั้งแต่เช้าเลยนะครับตีห้า สิบสามกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ครับวันนี้มีความเคลื่อนไหวเรื่อง การเลือกตั้งอบต.ครับโดยวันนี้ คณะกรรมการ การเลือกตั้ง จะมีการเคาะวันเลือกตั้ง อบต.ชมและฟังรายละเอียดครับ สืบเนื่องจากเมื่อวันที่ เจ็ดกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับ คณะรัฐมนตรีได้มีมติเห็นชอบเห็นสมควรให้มีการเลือกตั้งอบต.แล้ว นะครับ และในวันที่เจ็ดกันยายนวันเดียวกันนั้น สำนักเลขาธิการคณะรัฐมนตรีก็ได้ส่งเรื่อง มติครม.ที่เห็นสมควรให้มีการเลือกตั้งอบต.นี้ มายัง เลขาธิการกกต.แล้วนะครับเพื่อให้เลขาธิการกกต.แจ้งให้ คณะกรรมการกกต.ทราบต่อไป แล้ว กกต.ก็จะประชุมกันเพื่อกำหนด เคาะวันเลือกตั้งต่อไป และแล้ววันนี้นะครับสิบสามกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก็เป็นวันที่คณะกรรมการการเลือกตั้งจะมีการประชุมกันเพื่อ จัดทำข้อมูล และแผนการจัดการเลือกตั้ง สาระสำคัญก็คือ จะจัดทำแผนว่า จะประกาศเลือกตั้งวันที่เท่าไหร่ วันรับสมัคร สมาชิกอบต.นายกอบต.จะรับสมัครในช่วงวันที่เท่าไหร่แล้วก็กำหนดวันเลือกตั้ง เข้าคูหากากบาท เลือกสมาชิกอบต.เลือกนายกนี่ จะกำหนดวันที่เท่าไหร่นะครับ ซึ่ง แต่ละภารกิจช่วงเวลาจะต้องสอดรับกันอันนี้ก็คือ วันนี้สิบสามกันยายนคณะกรรมการการเลือกตั้งจะมีการประชุม ในเรื่องเหล่านี้นะครับ ซึ่งหากมีการประชุมและได้กำหนด แผนต่างๆออกมาเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้ว ก็จะประกาศเลือกตั้งต่อไป หากวันใดที่ กกต.ประกาศเลือกตั้งนะครับวันนั้น สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบล และนายก อบต.ที่ปฏิบัติหน้าที่อยู่ขณะนี้ก็จะหยุดปฏิบัติหน้าที่ ลงทันทีในวันที่มีการประกาศเลือกตั้งนะครับจากนั้นผู้ที่มีคุณสมบัติผู้ที่อยากจะเป็นนายกอบต.ผู้ที่อยากจะเป็นสมาชิกอบต.ก็จะไป สมัคร ตามวันเดือนปีที่ กกต.ประกาศ ว่า รับสมัครวันที่เท่าไหร่ แล้วก็วันเลือกตั้งวันที่เท่าไหร่ก็จะทราบต่อไปนะครับ ซึ่ง แหล่งข่าวหลายแหล่งก็ คาดการณ์ว่า หลังประชุมคณะกรรมการการเลือกตั้ง ครั้งนี้แล้วนะครับ กกต.หรือว่าคณะกรรมการเลือกตั้งจะประกาศเลือกตั้ง ราวๆต้นเดือนตุลาคม นะครับประกาศอย่างเป็นทางการ ก็ติดตามข่าวกันต่อไปครับ แต่ในช่วงบ่ายถึงค่ำวันนี้ น่าจะมีนักข่าวไปเจาะข่าวได้ว่า ในการประชุมกันวันนี้ ของกกต.นั้น น่าจะเจาะข่าวได้ว่า วันเลือกตั้งอบต.น่าจะเป็นวันที่เท่าไหร่น่าจะมีนักข่าวเจาะข่าวได้ เราติดตามข่าวกันต่อไปครับช่วงค่ำถ้าหากว่า มีนักข่าวสำนักข่าวใดเอามาลงว่าวันเลือกตั้งจะประมาณวันที่เท่าไหร่เราก็จะติดตามข่าวมาเล่าให้กับท่านผู้ชมทางบ้านฟัง นะครับ คลิปนี้นำเสนอไว้เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ